สวัสดีครับสำหรับพระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้นะฮะก็เป็นพระสมเด็จยุคปลาย เป็นพิมพ์ ที่จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม แล้วก็ลงชาดแดงแล้วก็ ลงทองนะครับ เต็มเปี่ยมด้วย พุทธศิลป์ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยก็คือมีการลงชาดแล้วก็ ปิดทองนะครับ การที่พระสมเด็จ ถูกลงรัก ลงรักปิดทอง ลงรักปิดทองล่องชาติลงชาติหรือชุบยางไม้ นะฮะ ก็เป็นการถนอมเนื้อพระ ที่คนโบราณท่านท่านได้คิดค้นไว้เพื่อให้พระมีสภาพคงทนถาวรอยู่ไปนานๆนะครับ พระสมเด็จลักษณะแบบนี้นะฮะจะพบเจอ ใน ที่บนเพดานโบสถ์วัดระฆังนะฮะก็เลยเรียกกันว่าพระกรุเพดานโบสถ์แต่ความจริงก็ มีการพบเจอในที่อื่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น บ้านขุนน้ำขุนนางเก่าหรือ วัดอื่นนะครับ องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะก็คือชาติที่ลงไว้ก็หลุดล่อนออกไป แล้วก็มี ความเก่าปรากฏให้เราเห็นนั่นก็คือมีขี้ฝุ่นขี้ผงลงไปเกาะจับติด บนองค์พระนะฮะ ก็แสดงว่า พระองค์นี้ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิดเป็นลักษณะเป็นกรุ นะฮะไม่ใช่เก็บไว้ในหีบ พระสมเด็จยุคปลายจุดสังเกตนะฮะก็คือ ดูการนั่งนะฮะเราจะเห็นหน้าแข้งซ้ายคมชัดแล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายสำหรับองค์ที่กดพิมพ์ที่ติดได้ชัดๆนะครับ ส่วนฐานสิงห์ นะฮะปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองด้านแอ่นตกท้องช้างเล็กน้อยแต่ขมขวานฐานสิงห์ก็จะเล็กกว่าพระยุคกลางและยุคต้นนะครับ อันดับต่อไปก็คือดูฐานเฉียงหรือฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า นอกจากนั้นก็ยังมี เส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจกนะฮะองค์นี้ได้ถูกลงชาติไว้ก็ทำให้เรามองเห็นไม่ชัดเจนนะฮะแต่ก็ยังพอมองเห็นนะฮะ ก็คือด้านขวาขององค์พระ ด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เนื้ออันนะด้านในเป็นสี ขาวอมเหลืองนะฮะอันนี้น่าจะเกิดจาก น้ำลักที่ คุมไว้นะครับ ด้านข้างนะฮะเราจะเห็นขอบ มีรอยปีรอยแยกบ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะฮะ แล้วก็มีพวกชาติฝังติดตามรอยแตกรอยแยกนั้นนะฮะ ด้านใน องค์พระ เห็นชัดเจนนูนเด่นเป็นสง่านะฮะกดพิมพ์ได้ลึกพระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับพระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ พระอุระนูนเด่นนะฮะ ลาดลงไปตรงหน้าท้องนะฮะเป็นมิติซอกแขนลึกวงแขนวางสวย เรามองเห็นเส้นชายจีวรตรงนี้นะฮะ และเห็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ด้วยนะครับฐานสิงห์เล็กคมชัด นะฮะ ฐานล่างสุดปลายฐานด้านขวางอนขึ้นเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังนะฮะสังเกตดูผิวเป็นผิวสังขยานะฮะ มีสูงมีต่ำนะครับ มีทองติดตรงนี้ด้วยนะฮะ ด้านหน้าก็ชัดเจนในความงดงามนะฮะ คราบไขความเก่าปรากฏให้เราเห็นชัดเจนพระมีรอยแตกนะฮะตามเส้นซุ้ม นะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบใกล้ๆกันนะครับ ภาพนี้ถ่ายด้านหลังนะฮะถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง สังเกตดูพื้นผิวนะมีหลากสีนะฮะมีสีลดหลั่นกัน มีสีเหลือง ก็สีขาวออกอมเหลืองนะฮะ อันนี้เกิดจากธรรมชาติ ของ พระที่ถูกลงรักนะฮะแล้วก็ ธรรมชาติของสภาพแวดล้อมที่พระถูกเก็บไว้ พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะฮะ สังเกตดูผิวนะฮะ มีการเซ็ตตัวนะฮะ ส่วนมวลสารมองไม่ค่อยชัดเจนนัก นะครับเนื่องจากมีความเก่า มีขี้ฝุ่นขี้ผงเลยไปเกาะจับติด ในเนื้อพระ ดูความเก่านะฮะ อันนี้เกาะจับติดแน่นนะฮะคล้ายๆกับเป็นขี้กรดนะครับ พระลักษณะแบบนี้จะดูง่ายกว่าพระที่เก็บไว้ในหีบนะฮะ อันนี้เส้นซุ้มนะฮะ ผิวที่เปิดออกมานะฮะมีการเซตตัวชัดเจน ชาติที่ลงไว้ค่อนข้างจะหนานะฮะ พระที่ลงรักลงชาติ แบบนี้นะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะน้อยนะฮะเพราะว่า ปูน เกิดการงอกแต่ว่าดันออกจาก รักชาติที่ลงไว้ยากมากนะครับ ทองก็มีความเก่านะฮะมีความเหี่ยวนะครับ อันนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านซ้ายขององค์พระนะฮะ จะตัดตรงกว่าด้านขวา หัวฐาน เฉียงด้านขวาจะตัดเฉียงนะฮะ แล้วก็ปลายงอนเล็กน้อยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะฮะ ฐานสิงห์คมชัดนะฮะแล้วก็มีความสูง ปลายฐานเชิดขึ้น ด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย การนั่งนะฮะนี่หัวเข่าขวาเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ หน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัด อันนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นสั้นเส้นชายจีวรนะครับ พระองค์นี้ ถ้าเราจะทำความสะอาดนะฮะก็ แค่ใช้คอตตอนบัดชุบน้ำ หมาดๆนะฮะแล้วก็พยายามค่อยๆเช็ด ขี้ฝุ่นขี้ผงที่เกาะจับติดออกไปนะฮะ ส่วนชาติก็ให้คงเอกลักษณ์ไว้นะฮะเพราะว่าอนาคต ก็จะกลายเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ นี่เป็นหน้าอกหรือพระอุระนะฮะซอกแขนลึกนะฮะ เนื้อตรงพระอุระในตำแหน่งที่เปิดก็มี การเซตตัวให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ พระเกศนะฮะผ้าซุ้มออกไป สังเกตดูผิวของชาตินะฮะ มีลักษณะ เหมือนโดนความร้อนนะฮะแสดงว่าการเก็บ ในสภาพแวดล้อมอาจจะมีอุณหภูมิ ที่มีความร้อนสูงนะฮะและมีความเย็น ผสมปนเปกันไป พระพักตร์เนื้อก็มีการเซตตัวมีรอยแตกปรากฏให้เราเห็นนะฮะ แล้วก็โทนสีข้างในนะก็มี สีเข้มสีอ่อนคละเข้ากันไป ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงนะฮะด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะฮะ ตรงนี้เป็นพระพักตร์นะฮะ พระรัศมีนะก็เรียวยาวนะฮะ อ่อนช้อยแล้วก็ผ้าซุ้มออกไป นะครับ ในตำแหน่งที่เนื้อยังไม่เปิดนะฮะเราก็ยังพอมองเห็นความเก่า มองเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้ก็คือ ผิว ชาตินะฮะมีลักษณะ เหมือนโดนความร้อนนะครับ แล้วก็มีขี้ฝุ่นขี้ผงเราไปเกาะจับติด แน่นเลยนะฮะ เนื้อที่เปิดออกมาก็มีลักษณะสีขาวอมเหลืองนะฮะ สีเข้มสีอ่อนคละเคล้ากันไป สิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาพิจารณา ในการสะสมศึกษาพระสมเด็จนะฮะ เพราะว่าพระที่มีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีหนึ่งร้อยหกสิบปีนะฮะย่อมมีความเก่าปรากฏให้เราเห็น แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เนื้อปูนเปลือกหอยนะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลา นะฮะโดยเฉพาะพระที่ ถูกเก็บในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้น มีน้ำในอากาศเยอะนะฮะปูนก็จะงอกมาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะเกิดขึ้นมาก ดังนั้นพระแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ อนาคตการศึกษาสะสมด้วยหลักวิทยาศาสตร์และก็ธรรมชาติวิทยาแบบนี้นะฮะ จะเป็นสากลนะฮะพระถ้าแท้ ตามหลักวิทยาศาสตร์และธรรมชาติวิทยาก็จะแท้ไปทุกที่นะครับ ปัจจุบันวงการพระยังมี เรื่องของ การชี้แท้เก๊ของพระสมเด็จ นะฮะก็ต้องอาศัยคน ซึ่ง ถูกยกย่องว่าเป็นเซียนนะฮะทั้งนี้ก็เพราะว่า เขาประกาศว่าจะซื้อพระ นะฮะ ดังนั้น การตัดสินใจชี้แท้ที่เก๊ก็ต้องอยู่กับ เขานะฮะเพราะว่าคนที่นำพระไปให้ดู ก็ต้องการที่จะขายนะ ทั้งนี้ ก็เนื่องจาก เชื่อว่า จะขายได้ในราคา แพงๆตามที่เขาพูดไว้นะครับ แต่พอเอาขึ้นไป นะฮะ เขาก็ไม่ซื้อนะฮะเพราะว่าเขาก็มีพระเยอะแล้ว อาชีพคือขายพระนะฮะไม่ใช่อาชีพซื้อพระ ดังนั้นก็ต้องตีเก๊ไป เพื่อเป็นการตัดปัญหานะฮะเพราะว่า ประกาศไปแล้วว่าถ้าใครมีพระแบบนี้ ถ้าแท้ถ้าสวยก็จะซื้อในราคาหลักล้านนะ อันนี้เป็นจุดที่ คนยัง หลงมัวเมาในเรื่องแบบนี้อยู่นะฮะ คุณอยากจะขายพระได้ราคาแพง คุณต้องมีชื่อเสียงนะต้องสร้าง power แล้วก็มีลูกค้า ที่อยู่ในมือเป็นเศรษฐีนะครับ ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน แวดวงพื้นฐานชีวิต ในสังคมแบบ มนุษย์เงินเดือน รู้จักลูกค้า ในระดับเดียวกันนะ ขายพระสมเด็จได้ราคาหลักพันก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะเพราะว่า ตั้งราคาหลักแสนหลักล้านหรือหลักหมื่น เขาก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อคุณนะฮะ แต่เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลังนะฮะตรงเนื้อที่เปิดนะฮะก็เป็นสีขาวอมเหลืองนะฮะ สีเข้มสีอ่อนก็แตกต่างกันไป ดังนั้นจึงเป็นการพิสูจน์ ชี้ชัดว่า เนื้อของพระสมเด็จนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมแล้วก็ น้ำรักที่คุมไว้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าพระจะเป็นสีอะไร เวลาปูนงอกขึ้นมาก็เป็นสีขาวอยู่ดีนะครับ การที่ เราเรียกชื่อพระสมเด็จว่าเป็นพระ เนื้อนั้นเนื้อนี้นะฮะก็ขึ้นอยู่กับ จินตนาการแล้วก็การวิเคราะห์จากข้อมูล ของอาจารย์แต่ละท่านนะฮะ อย่างเช่น บันทึกข้อมูลบอกว่าพระสมเด็จมี ชานหมากผสมก็เรียกพระสมเด็จบางเนื้อว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อชานหมากนะฮะแต่ความจริงมวลสารหลักก็ต้องเป็นปูนนะครับ สังเกตดูความเก่าของทองนะฮะ คราบไข่ความเก่าที่เกาะจับบนผิวผ้า แสดงถึงความเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะหามุมที่ เนื้อเปิดแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ นะครับ องค์นี้ชาติยังติดอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอาตรงนี้นะฮะเพราะว่าเป็น ตำแหน่งที่เนื้อเปิด ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะฮะ กำลังเลื่อนลงไปตำแหน่งที่หยดน้ำยา มาดูว่า สภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ พระสมเด็จถ้ามีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือ ปูนเปลือกหอยนะฮะเวลาเราหยดน้ำยาลงไป น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ด นะฮะบนพื้นผิว โดยไม่กระจายหายไปนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ เป็นชัดเจนนะฮะ ในตำแหน่งที่เป็นเนื้อเปิดก็น้ำยาเกาะเป็นเม็ดชัดเจนนะฮะส่วนที่ค่อยๆไหลไปคือ น้ำยาไหลไปตรงชาตินะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาชัดเจนก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือ ปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูเส้นซุ้มบนด้านขวาด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เนื้อมีการเซตตัวชัดเจนนะฮะตรงเส้นซุ้ม เราดูแบบนี้นะฮะเราจะเห็นความเก่า เห็นเนื้อที่มีความแกร่ง แล้วก็เห็นเนื้อที่มีความหนึบนุ่มนะฮะ ถ้าเป็นพระเลียนแบบ เราจะรู้สึกว่าพระไม่มีชีวิตชีวา เนื้อแข็งกระด้างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราศึกษานะฮะถ้าเราเห็นพระบ่อยๆก็จะเข้าใจนะครับ ทุกท่านที่ติดตามคลิปผมนะฮะ เฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังก็ลงไปสี่ร้อยกว่าองค์นะฮะ ในปัจจุบันนี้ส่วนบางขุนพรหมก็ลงไปเป็นร้อยองค์แล้วนะฮะ ดังนั้น ถ้าท่านศึกษา บ่อยๆดูให้ บ่อยๆนะฮะก็จะ ติดหูติดตาเข้าใจคำว่าพระที่มีการเปลี่ยนแปลง ศักยภาพเป็นยังไง พระที่มีความเก่าเป็นยังไง พระที่เก็บไว้ในหีบเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงนะฮะก็ให้เลิก ใช้ไปนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกนะฮะ พระของเซียนแต่ละท่านที่ออกมาโชว์มาชี้ตำหนิพิมพ์ทรง ของใครของมันองค์ใครองค์มันนั้นก็ไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะ ดังนั้นความมาตรฐาน ขององค์พระหรือแท้สากลหรือพิมพ์นิยมนะ มันอยู่ที่ ชื่อเสียงของคนที่เป็นเจ้าของพระนะฮะ ถ้าคุณมีชื่อเสียงพระคุณก็เป็นพระแท้สากลพิมพ์นิยมทุกองค์ นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะจำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย เป็นพระที่ถูกลงชาติแล้วก็ปิดทองนะครับ ถือว่าเป็นพระที่สร้างให้สำหรับเจ้าขุนมูลนายนะครับเพราะว่าทั้งรักทั้งทองทั้งชาติ นะฮะ ถือว่ามีราคาแพงในยุคนั้นนะฮะ สีแดงเป็นสีแห่งความเป็นมงคลนะฮะทองคำก็เป็น แร่ธาตุที่ทรงคุณค่านะฮะเพราะฉะนั้น พระแบบนี้นะฮะ ถูกสร้างสำหรับให้เจ้าคุณมูลนาย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ